ภิกขุเล่าให้พระศาสดาฟังบอกพระเจ้าแผ่นดิน มคธอาชาติศัตรูเวเทหิบุตรทรงตระเตรียมจตุรงคินีเสนา ยกมารุกรานพระเจ้าปเสนทิโกศลถึงแคว้นกาสีพระเจ้าปเสนทิโกศล ทรงสดับข่าวว่าพระเจ้าแผ่นดินมคธอาชาติศัตรูเวเทหิบุตร ทรงตรัสเตรียมจตุรงคินีเสนายกมารุกรานเราถึงแคว้นกาสี ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญลำดับนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลจึงทรงจัดจตุรงคินีเสนายกออกไปต่อสู้พระเจ้าแผ่นดินมคธอาชาติศัตรูเวเทหิบุตรป้องกันแคว้นกาสีครั้งนั้นพระเจ้าแผ่นดินมคธอาชาติศัตรูเวเทหิบุตร กับพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงทำสงครามกันแล้วแต่ในสงครามครั้งนั้นพระเจ้าแผ่นดินมคธอาชาติศัตรูเวเทหิบุตรทรงชนะพระเจ้าปเสนทิโกศล ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระเจ้าปเสนทิโกศลผู้ปราชัยก็เสด็จล่าทัพกลับพระนครสาวัตถี ราชธานีของพระองค์พระผู้มีพระภาคบอกว่า ภิกขุทั้งหลายพระเจ้าแผ่นดินมคธอาชาติศัตรูเวเทหิบุตรมีมิตรเลวทรามมีสหายเลวทรามมีพระทัยน้อมไปในคนเลวทรามภิกขุทั้งหลายฝ่ายพระเจ้าปเสนทิโกศล มีมิตรดีงามมีสหายดีงามมีพระทัยน้อมไปในคนดีงาม ภิกขุทั้งหลายวันนี้พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงแพ้มาแล้วอย่างนี้ จักบรรทมเป็นทุกข์ตลอดราตรีนี้ คนแพ้นอนเป็นทุกข์นะ พระผู้มีพระภาคพระสุคตศาสดาตรัส ภาษิตนี้แล้วก็ได้ ตรัสต่อไปว่าผู้ชนะย่อมก่อเวรผู้แพ้ย่อมนอนเป็นทุกข์ บุคคลละความชนะและความแพ้เสียแล้วจึงสงบระงับนอนเป็นสุขสงครามยังไม่จบแค่นี้ครั้งนั้นพระเจ้าแผ่นดินมคธอาชาติศัตรูเวเทหิบุตรจัดเตรียมจตุรงคินีเสนายกไปรุกรานพระเจ้าปเสนทิโกศลถึงแคว้นกาสี พระเจ้าปเสนทิโกศลได้ข่าวมาก็ เตรียมทัพมาบ้าง ครั้งนั้นพระเจ้าแผ่นดินมคธอาชาติศัตรูเวเทหิบุตร กับพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงทำสงครามกันแล้วแต่ในสงครามครั้งนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศล ทรงชนะพระเจ้าแผ่นดินมคธอาชาติศัตรูเวเทหิบุตรแล้วทรงจับพระองค์เป็นเฉลยศึกได้ หนักเข้าไปอีกเลยทีนี้ โต้กลับได้อีกฝ่ายแพ้และโดนจับด้วย นะ ครั้งแรกพระเจ้าปเสนทิโกศลแพ้แต่ไม่โดนจับนะ หนีเข้าเมืองได้ พระเจ้าปเสนทิโกศลมีพระดำริว่าถึงแม้พระเจ้าแผ่นดิน มคธอาชาติศัตรูเวเทหิบุตรนี้ จะประทุษร้ายเราผู้ไม่ได้ประทุษร้าย แต่เธอก็ยังเป็นพระ ภาคินัยของเราภาคินัยแปลว่าอะไรแปลว่า เป็นหลานชายเป็นหลานชายนะอย่ากระนั้นเลยเราควรยึดพลช้างทั้งหมดยึดพลม้าทั้งหมดยึดพลรถทั้งหมด ยึดพลเดินเท้าทั้งหมดของพระเจ้าแผ่นดิน มคธอาชาติศัตรูเวเทหิบุตรแล้วปล่อยพระองค์ไปทั้งยังมีพระชนอยู่เถิด เห็นไหมพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยเป็นผู้มีคุณธรรมนะ แล้วก็เวลาพูดอะไรเนี่ยพระศาสดาก็จะทรงรับรอง หลายครั้งนะแล้วปล่อยพระองค์ไปทั้งที่ยังมีพระชนอยู่ครั้งนั้นเวลาเช้าภิกขุเป็นจำนวนมากนุ่งห่มแล้วถือบาตรและจีวรเข้าไป บิณฑบาตยังพระนครสาวัตถีเที่ยวบิณฑบาตไปในพระนครสาวัตถีแล้ว ในเวลาปัจฉาภัตกลับจากบิณฑบาตแล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ได้กราบทูลว่า ก็เล่าเรื่องให้ พระศาสดาฟัง แล้วก็จับพระองค์เป็นเชลยศึกได้ด้วย จับพระเจ้าชาติศัตรูได้แล้วก็ปล่อยไปทั้งที่ยังมีชีวิต ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาค ได้ตรัสว่าบุรุษจะแย่งชิงเขาได้ก็ชั่วการที่การแย่งชิงของเขายังพอสำเร็จได้ แต่เมื่อใดคนเหล่าอื่นย่อม แย่งชิงผู้แย่งชิงนั้น ย่อมถูกเขากลับแย่งชิงเมื่อนั้นเพราะว่า คนพาลย่อมสำคัญว่าเป็นฐานะ ตราบเท่าที่บาปยังไม่ให้ผลแต่บาปให้ผลเมื่อใดคนพาลย่อมเข้าถึงทุกข์เมื่อนั้น ผู้ฆ่าย่อมได้รับการฆ่าตอบผู้ชำนะ ย่อมได้รับการชำนะตอบผู้ด่าย่อมได้รับการด่าตอบ ผู้ขึงเครียด ย่อมได้รับความขึงเครียดตอบ ฉะนั้น เพราะความหมุนเวียนแห่งกรรมผู้แย่งชิงนั้นย่อมถูกเขากลับแย่งชิงคืน อันนี้เป็นเรื่องของกรรมดังนั้นถ้าเราเชื่อมั่นในกรรมแล้วก็ ปล่อยวางคนพาลไปรังแกคนอื่นก็ คิดว่า มันดี แต่เท่าที่บาปยังไม่ให้ผลแต่พอบาปให้ผลเมื่อใดเนี่ยก็เข้าถึงทุกข์เมื่อนั้น นะภรรยาพระเจ้ามเหสีของพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ย นะราชทูตมาบอกว่ายังไง บอกว่า พระนางมัลลิกาเทวีทรงประสูติพระราชธิดาแล้ว เสียใจเลยพระเจ้าปเสนทิโกศล เมื่อบุรุษกราบทูลอย่างนี้แล้วพระเจ้าปเสนทิโกศลก็ไม่ทรงเบิกบานพระทัย นะ ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคทรงทราบว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลไม่ทรงเบิกบานพระทัย จึงทรงภาษิตพระคาถาเหล่านี้ในเวลานั้นว่าดูก่อนมหาบพิตรผู้เป็นใหญ่ยิ่งกว่าชนทั้งปวงแท้จริง แม้สตรีบางคนก็เป็นผู้ประเสริฐพระองค์จงชุบเลี้ยงไว้ สตรีที่มีปัญญามีศีล ปฏิบัติแม่ผัวพ่อผัวดั่งเทวดา จงรักสามี บุรุษที่เกิดจากสตรีนั้นย่อมเป็นคนแกล้วกล้าเป็นเจ้าแห่งทิศได้บุตรของภรรยาดีเช่นนั้นแม้ราชสมบัติก็ครอบครองได้รอลูกที่เกิดจากผู้หญิงคนนี้ นะ ก็มีอุบายต่อนะสตรีบางคนเป็นคนประเสริฐเนี่ย แสดงว่าธิดาที่เกิดมาเนี่ยเป็นคนมีบุญนะเนี่ย ผู้เจ้านะสั่งให้ประคับประคองไว้เนี่ยพระองค์จงชุบเลี้ยงไว้สตรีที่มีปัญญามีศีลแสดงว่าเด็กคนนี้มีปัญญามีศีลเนี่ย ปฏิบัติแม่ผัวพ่อผัวดังเทวดา มีความจงรักสามีเนี่ยบุรุษที่เกิดจากสตรีนั้นย่อมเป็นคนแกล้วกล้า เป็นเจ้าแห่งทิศได้ บุตรของภรรยาดีเช่นนั้นแม้ราชสมบัติก็ครอบครองได้ ธรรมอย่างหนึ่งที่ยึดไว้ ได้ซึ่งประโยชน์ทั้งสองคือภพนี้และภพหน้าคืออะไรพระองค์บอกว่าความไม่ประมาทความไม่ประมาท ทำให้ ดีทั้งโลกนี้โลกหน้าเลยดูก่อนมหาบพิตร รอยเท้าของสัตว์ทั้งหลายที่สัญจรไปในแผ่นดินชนิดใดชนิดหนึ่ง รอยเท้าเหล่านั้น ทั้งหมด ย่อมถึงการรวมลงในรอยเท้าช้าง รอยเท้าช้างย่อมกล่าวกันว่าเป็นเลิศกว่ารอยเท้าเหล่านั้น เพราะเป็นของใหญ่มีสัตว์ใดเท้าใหญ่กว่าช้างไหม ไม่มีแล้วนะ ข้อนี้มีอุปมาฉันใดดูก่อนมหาบพิตร ธรรมะอย่างหนึ่งที่ ยึดไว้ได้ซึ่งประโยชน์ทั้งสอง คือประโยชน์ภพนี้และประโยชน์ภพหน้า ธรรมะอย่างหนึ่งที่ได้ประโยชน์ทั้งสองภพนี้ภพหน้าคือความไม่ประมาทฉะนั้น ความไม่ประมาทความไม่ประมาทเหมือนเป็นเท้าช้างเลย ใหญ่ ครอบคลุมหมด ทีนี้ความไม่ประมาทคืออะไร พระองค์บอกว่าคือการสังวรสำรวมอินทรีย์ สำรวมอินทรีย์สำรวมใจอยู่กับกาย พระองค์บอกว่าผู้ไม่สำรวมอินทรีย์คือผู้ประมาทผู้สำรวมอินทรีย์คือผู้ไม่ประมาทต้องสำรวมอินทรีย์นะ บุคคลปรารถนาอยู่ซึ่งอายุความไม่มีโรควรรณะสวรรค์ความเกิดในตระกูลสูงความยินดีอันโอฬารต่อต่อไปพึงบำเพ็ญความไม่ประมาท โอ้ความไม่ประมาทนี้ได้เยอะนะเนี่ยแค่โยมสังวรสำรวมอินทรีย์เนี่ยโยมได้ความได้อายุยืนได้ความไม่มีโรคได้วรรณะได้สวรรค์ ได้เกิดในตระกูลสูงและความยินดีอันโอฬารต่อต่อไปบัณฑิตทั้งหลายย่อมสรรเสริญความไม่ประมาทในบุญกริยาทั้งหลาย แสดงว่าความไม่ประมาทนี้เป็นบุญกริยาด้วย บัณฑิตผู้ไม่ประมาทย่อมยึดไว้ได้ซึ่งประโยชน์ทั้งสองคือประโยชน์ในภพนี้และประโยชน์ในภพหน้า เพราะยึดไว้ได้ซึ่งประโยชน์ผู้มีปัญญาจึงได้นามว่าเป็นบัณฑิต นั้นอินทรีย์สังวรเนี่ยได้มาซึ่งปัญญาเพราะจะเป็นเหตุให้เห็นการเกิดการดับนั่นเอง เป็นการ สร้างกองกุศลอกุศลก็จะดับไป ความไม่ประมาทก็เป็นบุญกริยาเหมือนกัน วันนี้ฝากไว้แค่นี้ มีใครเพิ่มอะไรไหม